หลายคนเนอะหัวฟู
สุดท้ายคนนะคนตื่น
เอามาดีน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้ม
กินแบ่งกัน
ถ่ายหอยซาวคแมน
โอ้
พี่ฟ้าเปิดตัวดิภาษาบ้านพี่สบายดีไหมภาษาบ้าน
อ่ะสบายดีภาษาเขมร
เอาสบายสบายดี
สบายดีก็สบายดีเหมือนกันไง
เหมือนกันเหรอคะ
เออ
เออแล้วโง่อ่ะพี่พี่พูดมานั้นเหมือนกันเลยเหรอ
โง่อะไร
ไม่
พยะ
ไม่ เมฆว่าคำว่าปึกกับคำว่าโง่คำว่าปึกภาษาอีสานกับโง่อ่ะ
อ่ะเปิดไม่ได้
บึกเหรออะไร
เออ
ค่ะ
บึกวะ
อ่ะไม่
ไอ้
ไม่
ไม่
ใคร
เปิดให้หน่อย
อุ้ยนี่เขาเปิดกินไม่ได้
อันนี้งานเลี้ยงงานเลี้ยง
นี่ไงนี่นี่นี่กินนี่
ไม่ได้
กินนี่อันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เอากินนู่นเหรอ
เออกินนี่ก่อน
เลี้ยงอะไรเลี้ยงส่งน้องฟ้าจะ
อ่า
เลี้ยงทรง
กลับบ้าน
อันนี้เลี้ยงส่งกลับบ้านจ้า
น้อง ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง
หวนกัน
ภาษาลาวได้เฉยเลย ขอบคุณในหลายพี่น้อง
แล้วแก้วพี่ฟ้าน่ะ
มีมีถ้วยอีกไหม
นี่ไง
กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่
ใส่ไปโรด
ตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ หอยก็ใหญ่
หอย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 
โอ้ยอันนั้นมา
แต่มีถุงขยะ
ถุงอะไรลูก
แล้วหอยภาษาเขมรเขา
ขยะ
ขยะเหรอ
เรียกอะไร
หอยเขาเรียกอะไรวะ
อยู่ไหน
ลืม
อ่ามานานมานานลืม
ไม่ใช่
ตายแล้วหอยไม่รู้
มานานแล้วลืมนะมัน
เรียกไม่ใช่มันมีชื่ออะไรนะ
นี่หอยแมงภู่เนี่ย
เอาถามหนูหนูไม่ใช่ขมีมันกินไง
หอยเปล่าๆนะหอยเปล่าๆ
ไอ้มอสมึงกินอย่างเดียวเลยเหรอมอส
เออภาษาไทยเนี่ยเขาก็รู้เรื่องแล้ว
แล้วไอ้ตีน้อยอ่ะ
โอ้ตีน้อยยังไม่มาเลยตีน้อยนี่ช้ากว่า
ไม่รู้
โอ้ไม่ไก่อีกลืมลืมไก่
เพื่อน
จัดกลมใหญ่เลี้ยงส่ง
ไก่อะพี่ฟ้าใส่จานเลยโอ้ยยังไม่
ไม่
เลี้ยงส่งสาวเขมรกลับบ้าน
เสร็จนะคุณ พี่มอสหยิบโทรศัพท์ให้ยาย
มันจะมาไหมล่ะ
แถวกัม
เอาคอยซื้อไก่มาตัวหนึ่งมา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 
เออแล้วก็เอากระดาษ
แถวกัมพูเชีย
ก็เมีย
ไม่ต้องเทว่ะนี่ดูแล้ว
เมียเมียมันจะให้มาเหรอแต่
เอาวางเลยค่ะ ไม่รู้
ขอกินหน่อย
ไก่มีสองอัน
ขอกินลูกชิ้นหน่อย
เขากินลูกชิ้นลูกไม่ใช่เปล่า
วันนี้อลังการโอ้ยยายนี่
ไม่ได้อะหิวข้าว
ข้าวกูเพิ่งตื่น
อันนี้ก็ นี่ก็อีกคนนึง โอ้โห
มีเวลา
อู้
อุ้ย
ชักเลยมั้ง
มึงต้องเดินให้ไหวนะจีน้อยพวกเนี้ย
ดูที่นอน กูนอนได้อยู่สองสามคนนอนได้
นอนได้
ไข่รีบ
ยังไงห้องน้ำ
นอนอย่าง
หมดแล้ว
กว้างกว่า
นี้เหรอนอนอย่างนี้
รอแอคอย่างเดียว
เอาแอก
ลุงพันก็จะล่อกูนอนในห้องน้ำเหรอ
นั่นแหละแล้วก็เอาอันนี้ลงไปมันจะได้หอมทีนี้
ไม่ระเบี
ผมกลัวตายให้ที่นอนนอกบ้าน
กินกินกินกุ้งไหมอ่ะกินอะไรกินกุ้งไหม
ตาย
กินไม่เอา
ระเบียงก็มี
ทำไมจะปอกให้น้องไงเออบอกดิจะปอกให้
ไหนตีน้อยกินอะไร
บอกเลยดิ
ป้อนไหมป้อนอีก
เออป้อนอีกป้อนอีก
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บของสดก่อนนะประกาศ
อืม มันติดอยู่ตรงกระเดื่องอะ
มันจะดังแก้งแก้งแก้ง
พี่บอกว่าเอาข้าวไหมได้ได้จานได้ถ้วยได้ช้อนได้ส้อมตังยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เอาที่ส่งบ้างนะ
เออวันนั้นทำไมกินขบอันนี้ทำไมจานไม่ขบ
ครบดิ ครบ ขาดอะไร
เอาตีน้อยเดียให้พี่ดูหน่อยเอ้ยไม่ใช่กินให้พี่ดูหน่อย
กินอยู่นี่ไง
เลียหอยด้วยเหรอเขาก็เอามาเลีย
อุ้ย
กินกิน
กำลังตื่นนะเสียงดังได้
นี่ไอ้ตื่นแล้วนี่คือตื่นแล้วเมื่อกี้นี่ยังแบบงวงแงอยู่เลย
บุย
ยังยังไม่ตื่นเลยดูผมโมโห
เอาแล้วไม่ส่งเหล้าให้พี่ฟ้า
นี่ไง
ยังไม่ใช่เรา
เอาเนาะ
เปิดโซดาอีกที่คุณ
น้ำกินน้ำเปล่านี่ไงเปิดเลย
นี่สรุปคือหัวร้านไปแล้วใช่ไหม
ตัวรันไม่มาเลยแหละ
เอาเหล้ามา
ไม่ได้มาห้องก่อนแล้ว
เดี๋ยวหนูชง
ให้มันให้มันลงตอรีเที่ยว
มันย้ายไปแล้วเหรอ
กูจะให้ไปทำงานอยู่เกาหลีแล้วกูจะได้ตามมันไป
มองหน้ากูเนี่ยมองหน้านู่น ใช่เหรอ
เออ
เออดูให้มันเดินมันลงตอรีในไอจีอ่ะ กำลังเดินหาผู้ชาย
จะให้มันไป
มันผู้ชายเลยเหรอ
อะไรวะ ทำงานเกาหลีแล้ว
อ่าเปล่า
ทำร้านอาหารเหรอ
พี่จะได้ตามมันไปบ้าง
แก้วน่ารักเนาะ เอ้ยชงนี้ชงทุกคนแล้วก็ชนกันอย่างนี้แก้วทำไมน่ารักจัง
จะหาตัวเลยใหญ่
เอามาทำเร็วๆไม่ใช่คือนี่ไงพอจับแล้วมันพอดีมือเลยเอา
ของยาย ของยายก็ของพี่
อืมมันพอดีมือเลย
มาเอามา
ดีเลย
ทำจับอย่างนี้ก็ได้นะ
อาใช้ยายด้วย
อ้าวใช่ไงเนี่ยเอามาของพี่มอสด้วย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวชนกันชนกัน
เอาแห้ง
สุดท้ายเราเลิกกันเนี่ยเหรอสุดท้ายเราเลิกกันเนี่ยเหรอหายหมดเลย
ของแห้งด้วย
อันนี้ของผมบางอย่าง
มายายทำให้
แห้งกีตานั่นนะแห้ง
ไอ้มดกินอย่างเดียวเลย
ผมกินอย่างเดียวผม
ของแก้วแก้วแก้วอ่ะ
แม่ผมยังยังยังจะทำ
นี่ของผม
อะไรก็ไม่รู้ยัง
ทำอะไรอ่ะ
ยังยังต้มมันเนี่ยอยู่ไม่รู้ทำอะไร
เอ้า
มึงว่าแม่มึงสวยไหมมด
มึงไม่ได้ชวนแม่มึงมาเหรอ
อื
งานงาน
มสวยไหมลูกแม่เราก็ต้องสวยสวยที่สุดใน
มึงมึงไม่ได้ชวนแม่มึงมาเหรอ
กูนี่เราจะไม่ส่วน
โลก
แม่กำกับกู
แม่ว่า
สวย
ขนาดนั้น
เออ
แม่งบอกว่าไง
มึงอย่านินทาแม่มึงนะกูถ่ายวิดีโออยู่นะ
ไม่เอาไม่อยากมา
แอบเป็นทาเราแก่อีก
หืม
เนี่ยแอบเป็นทาเราแก่รู้เรื่องหมดเลยอะเขาเข้าไปดูยูทูบ
<laughs> อู้
ไม่ได้ตายแต่พี่คนเดียวตายหมูเขาด้วย
ตายหมดเลยตายยกครัว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตายหมูไม่ใช่เขาเรียกแท็กทีม
เอามาดิ
เขาว่าอะไร
กี่อันเนี่ยมาดิ
ตายยกครัว
เขาแก่
ให้
อ่า
เขา
สวยดิ
เขาไม่ได้นินทา
อายกอายกอ่ะ
ยกอายกอ่ะมุ้ย
เขาเรียกว่าพูดความจริง
แคมไป
ฉันเปล่าตีจัก
แคมไ
โอ้ยแก้วแม่ง
หน่อย
ป
เหมือนเห็นเลยแก้ว
แต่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 โอ้ย
เอามามุ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยลุงลุง
ยมา
ผมด้วย
ลุง
โอ้ย
ผมก่อน
วิจารแก้วใหญ่หมดเลยสองคน
ไม่ก็ต้อง
แป๊บนึง
ผมเอง
จุ้มกันสักนิดดิ
ผมผมยังไม่ได้เข้ากล้อง
ใช่แก้วมันอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เลย
อ้าวอ้าวอ้าว
จุ๊บจุ๊บ
อ้าว
เย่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 
อ้าว
สดอง
เดือนหน้าเจอกันเดือนหน้าเจอกันเดือนหน้าเจอกันยูยูยู
เอาใหม่เอาใหม่
เอานั่น
แคมไป
ยู เออ
คุยเสียง
อะไรของมึงอ่ะ
แคมไป
เขาก็เชียร์นะเขาก็เชียร์นะเพราะว่าเหมือนมันมันอยู่มันเคยอยู่ วาย จี เหมือนกันเหรอ อืมเขาลงตอรี่เหมือนกันจิซูโรเซ่ อืม
ตาเกาหลีมาแล้วเว้ยเวลาเมา
พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าคือเขาไปดู story เจนนี่โรเซ่เอ่อที่สู้เขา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 ลง story รูปเอ่อเดยังบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นพี่หรือ
ไม่น่าให้ไปซื้อเลยตะเกียบ
วายจี
ยายกับแก้ว
เหมือนกันไงเออ แล้วไม่มีแต่ลิซ่าไม่ลง มันไม่สนิทมัน
แก้วขาดไปก่อนแก้ว ยายนี่ทำได้ทุกอย่างนะเนี่ย
ใช่ลิซ่าไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าไอ้เจนนี่นี่มันสนิทกับไอ้นั่นไง
ทำเป็นเล่นไป
ที่ดากอนนะ เอ้ยไม่ใช่ชื่อชื่ออะไรวะ
เป็นยังไงล่ะแก้ว
เออที่เธอไป
แอบเอาไว้ค่ะหรือว่าเคยเป็นบอก
ลงมาถ่ายพี่ลงคีบอีกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนทุกวัน
ฮะเป็นแบบ
เปลี่ยนทุกวัน
ก็ทรมานตายหาเลย
หนูไม่ใช่เขมรค่ะเราเป็นคนไทยค่ะ
เพราะมันเป็นระ
น้องแม่กินไม่ลงเลยทีนี้
มันเป็นอะไรที่ทรมานนะลูกเป็นที่ระบบหายใจเรา
ใคร
นี่พูดพูดอยู่เนี่ย
อู้ตายแล้วอีกอีก อยู่อ้าวสองคนนั้นไปไหนอ่ะ
เปลี่ยนสภาพมันก็หาย
ชื่อข่าว มีวันนี้ตีนอยมาตีนอยมอด ก็ชวนมันมา
มอดต้องพูดอย่างนี้
โอ้ใครจะให้ลูกมานะกลางคืน
มอดต้องพูดอย่างนี้
ลานพี่อ่ะลานมอดอ่ะหรือลานมอดคนเดียว
ร้านมอด
แก้วจอยลุงอเมธแล้วก็พี่แค่นี้แหละ
กินกันอยู่แค่นี้แหละขาดอย่างเดียวขาดหัวเหม่งคนเดียวเนี่ย
ยัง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  ขอให้โชคดีเด้อ
คุณอวยพรมาสิเป็นมือได้เนาะ
เออก็เขาไปเลือกทางที่ที่อื่นแล้วอะ ฮะ
มัวคิดหอดกูบอกอีดอก
โอ้ทำไมรีบจ้างมาพี่ก็ไม่มีตังค์สิ <laughs> วันเชิญอะไร
อีดอกก็คิดหอดห้าบ่อีดอก
<laughs> จะแต่งงานแล้วตายแล้วอีก
ไปมือเดียวสิแต่งงานยายแปดเก้าปีสิบปีแล้วยังไม่ทันได้แต่งงานอยู่
ยายบอกว่า ย ยายบอกว่าอย่ารีบนะยายเก็บตังค์ไม่ทัน คุยคุยกับร้านนี่ร้านสุดยอดเลย
เมง
เนี่ยมันจะมีผัวอะไรเนี่ย
เอาเหรอ ไหนผัว
โอ้ยผมไปเปิดเอาโพงแล้วเนาะ
กู
ผัวอยู่ไหน
เปิดลำโพงเปิดลำโพง
กูจะบอกพ่อมึง
บอกอีตาแหล่เด้
ใครคือตาเหล่
อ๋อพอมันสิแหล่บอกตาแหล่
โอ้โหความคิดมา
นู่นตายแล้ว
เขาอมกิน
แล้วลูกแล้วนี่
กำลังกำลัง
อีดา
ทำอะไรอยู่ทำงานอยู่บอก
ไลฟ์สดอยู่ <laughs> ลุงกำลังไลฟ์สด
ทำงานบ่ลูก ทำงานหรือเลิกงานทำงาน
เอ้า
เอาเขาทำงานได้สิคะ ทำงาน
เออก็ทำงาน
เออเขาคุยโทรศัพท์เหรอ
อ้าว
คุยได้มั้ง
ฮะ
มันบอกว่าทำไรอย่าง
อ๋อทำหลายอย่าง
บอกไม่ถูกพี่แต่ว่าทำมันอะไรมันบอกว่าบอกไม่ถูก
เขารับกุ๊กอีกไหม เขารับพ่อครัวแม่ครัวอีกไหม
ทำร้านอาหารเหรอ อ้าว
อืมเอา
อ้าวลุงเนี่ย
มัน
หลานตอบไม่ถูก
มันเป็นร้านข้าวแกงอะไรพวกนี้ข้าวแกงขนมจีน
ใช่เหรอ
ใช่
ลุงบอกว่าร้านข้าวแกงขนมจีนใช่ป่ะ ลุงรู้มาจากไหนลุงบอกว่าร้านร้านข้าวแกงขนมจีน
เอาเข้าไปเบิร์ดแต่พระหมอเดือดใช่ปะ เอาไหมเนี่ย
เอาลุงรู้หมดเลยอ่ะ <laughs> ลุงรู้หมด
พี่ฟ้าเอาไหมพี่ฟ้าเอาไหมเอาจุ่มไหม
ฮะ เดี๋ยวเจอ โอ้แกเกิดก่อนรู้แล้วร้านนั้นอ่ะ เราไว้ไหมล่ะไปทำร้านเยอะแยะอย่างนั้นอ่ะ เออก็เก่งว่ะเอออีกนะ เออแค่นี้แหละกลัวจบแกดาน่ะคุยโทรศัพท์อ่ะ
เขาไม่ด่าก็ไล่ออกไป
เขาไล่ออกเลยเพิ่งเข้าใหม่อ่ะไม่ใช่นะเออเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอ้ยมันเก่งอีกอ่ะไม่ต้องพาหลานเลยนะดูมันเก่งอ่ะไม่ต้องไล่เดี๋ยวออกเอง ก็เธอไม่อยู่อะไม่มีใครทำมันจะปิดร้านเดือนหนึ่ง
เออปิดปิดจริงเหม่งปิดจริงลูกปิดจริง
ปิดเลยอ่ะเป็นไม่อยู่อ่ะไม่มีใครทำเอาเธอไม่ยอมทำแทนพี่อ่ะ
เหม่งเหม่ง
ทิ้งเลย
เหม่งวันนี้ชาบูมีไข่ด้วยนะลูก
โอ้ตายแล้วนี่ตามผู้ชายอีกเดี๋ยวบอกแม่จอยให้
เอาไหม